โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 51 บ้านโคกกว้าง ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จิ้งหรีดขาวหรือสะดิ้งในภาษาอีสาน เป็นแมลงชนิดหนึ่งในหมวดหมู่จิ้งหรีด เป็นจิ้งหรีดขนาดเล็ก ลำตัวสีน้ำตาล มีปีกสีทอง ลักษณะคล้ายกับจิ้งหรีดทองแดงแต่มีขนาดเล็กกว่า พบได้ตามธรรมชาติ ในการเลี้ยงสะดิ้ง เราจะให้อาหารวันละ 2-3 เวลา เช้า กลางวัน เย็น เปลี่ยนน้ำในบ่อทุกครั้งเพื่อให้สะดิ้งไม่เน่าตาย วัสดุอุปกรณ์ 1. ภาชนะในการเลี้ยงจิ้งหรีด เช่น บ่อซีเมนต์ ถาดใส่น้ำ ถาดใส่อาหาร 2. หญ้าหรือพืชใบอ่อนต่างๆ 3. ตาข่ายสีฟ้า 1. ระยะตัวอ่อน เมื่อสะดิ้งฟักเป็นตัวอ่อนแล้ว จะลอกคราบประมาณ 8 ครั้ง จึงจะเป็นตัวโตเต็มวัย ตัวอ่อนเมื่อโตขึ้นเริ่มมีปีกเรียกว่าระยะใส่เสื้อกั๊ก ระยะตัวอ่อนใช้เวลาประมาณ 36-40 วัน 2. ระยะโตเต็มวัยหรือระยะผสมพันธุ์หรือระยะวางไข่ จะใช้เวลาประมาณ 45-50 วัน พร้อมที่จะวางไข่ ให้เอาภาชนะไปวางไว้เป็นที่วางไข่ 3. ระยะเก็บเกี่ยว ให้เว้นระยะ 1-2 วัน อดให้อาหารเม็ด ให้ผักและผลไม้แทน เพื่อเตรียมออกไปจำหน่ายต่อไป ขั้นตอนสุดท้ายของการเลี้ยงสะดิ้ง คือ การเก็บเกี่ยว 1. ต้องเตรียมกะละมังเพื่อที่จะเอาไว้ใส่สะดิ้งขึ้นมาจากบ่อ
ประโยชน์ของการเลี้ยงจิ้งหรีด 1. เพื่อใช้เป็นอาหารของมนุษย์โดยตรง สะดิ้งเป็นแมลงกินได้และมีคุณค่าทางโภชนาการสูง 2. เป็นอาชีพเสริมให้กับครอบครัว 3. เป็นทางเลือกใหม่ในการประกอบอาชีพ 4. สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่าง เช่น จิ้งหรีดทอด จิ้งหรีดคั่ว